คันนี้ก็เป็น Nissan Frontier นะฮะ วางเครื่อง หนึ่ง เจ แซด vvti นะครับ นี่นะครับ มาด้วยอาการเครื่องสะดุดนะฮะ เร่งไม่ขึ้น วิ่งไม่ออกนะครับ ตอนนี้ผมก็แก้ไขไปหลายจุดแล้วล่ะ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนคอย เปลี่ยนสายหัวเทียนนะฮะ แก้สายคันเร่งหย่อนนะฮะ เพราะเขาทำระยะไม่ได้ ถึงตั้งตรงนี้ตึง ข้างในก็ยังเร่งไม่พอ ผมก็ไปแก้ข้างในละ เสริมขาคันเร่ง แล้วก็เว้าหลบ เอ่อ ผ้ายางรองเท้านะครับ แล้วก็คันนี้เช็คโค้ดด้วยนะฮะ เพราะเราต้องเช็คระบบไฟก่อน ก็เจอสองโค้ดนะครับ โค้ด ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ นะฮะ โอ ทู Sensor กับ เอ่อ เซนเซอร์อุณหภูมิอากาศขาเข้านะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ก็แก้ไขเรียบร้อยละ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูกัน ของเก่านะครับ ก็สะดุดทั้งแก๊สและน้ำมันนะฮะ เดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทน้ำมันดูก่อน อ่า สตาร์ทชึ่งเลย อันนี้น้ำมันกันก่อนนะครับ ดูอาการเครื่องตอนสตาร์ทก่อน นิ่งเลยนะครับ ของเดิมมาเนี่ย มันจะสะดุดหน่อยๆ แล้วก็พอเร่งนิดๆเนี่ย ก็จะสะดุดนะครับ เดี๋ยวลองเร่งหน่อย อันนี้ผ้าจับนะฮะ ร้อนธรรมดาเนี่ยแตะคันเร่งนิดเดียวเนี่ยเครื่องจะปึบปึบปึบ อันนี้นิ่งเลย เนียนเบาเนียน อันนี้น้ำมันนะครับ โอเค น้ำมันเนียนแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูแก๊สกันอีกทีแก๊สนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเร่งตัดให้เป็นแก๊สก่อน อ่า นี่แก๊สละ โอเค ไปลองแก๊สกันดูอีกที อ่า ดูเดินเบาก่อน แก๊สก็ถือว่าดีนะครับ ผม อันนี้แก๊สผมยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะ มาเดิมๆของเขาเลย ผมเล็งไปที่น้ำมันก่อน โอเค ลองเร่งนิดๆดู ของเดิมเนี่ยเร่งนิดๆก็จะระเบิดนะครับ ก็มีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็ถือว่านิ่งดี เอาละครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งคันนะฮะ กับ หนึ่ง เจ แซด vvti นะครับ